สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ มาดูซานี่ดึงเครนครับ โอ้ มาแล้วมาแล้ว สลิง
แรงขนาดเลยพี่ สลิงขาดเลยไหม
<laughs> ไอ้หนุ่มตีดึงคาโต้ครับ
ขาดเลยอ่ะ
สลิงมันเล็กไป มีใหญ่กว่านี้ปะ
เรียบร้อยเลยครับ
มาแล้วมาแล้วนะ เออ เออ นี่ครับ ตรงนี้ดินเปียกเพราะว่าฝนตกเมื่อคืน ธนาสิทธิ์เครนคาโต้ เอ็น เค สี่ห้าศูนย์ บี นะครับ วันนี้ยก สี่สิบห้า ตัน เค เอ ที โอ คาโต้ อ๋อ
ขึ้นนี้ลากมาแล้วพี่
อ่ะอ่ะ
ยันแล้วนั่นน่ะ
อืม มัน เดี๋ยวมันขูดมาเองเดี๋ยวมันขูดมา อากาศร้อนครับพี่น้อง เดี๋ยวดูเจ้า หนุ่มตีจากแดนมังกร จะดึงคุณลุงซามูไร มาแล้วพี่น้อง สบายมาก มา โอเค มาแล้วพี่น้อง เอาเลย โอเคครับ แข็งละ เอาอีกทีอีกทีหนึ่ง
เอาอีกเอาอีก
เอาอีก มันยังบอกออกเลยเอา เอาอีกทีหนึ่ง
อีก
มันดิ้นยังไม่ออก
เอาอีกกับแมคโครตกสระก็ได้แหละ
บ่ตกบ่ตก <laughs> อ่ะเกาะอีกทีหนึ่ง เกาะอีกทีหนึ่งป๋า เกาะไอ้เพิ่นแน่ เอาสองแขวเด้อ แขวเดียวบ่ เอาถอยแล้วนะป๋า โอเค เออ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ไป เดี๋ยวให้เพิ่นขุดดินอ่อนหนอกเลยเด้อ อ๋อไมโครต้องเดินมานี่นี่ เดี๋ยวไป เพื่อจะ จุดประสงค์หรือเป้าหมายนะครับ พี่น้อง เอาเอาอันเอาไมโครออกกันเนอะ นี่ครับ คุณตา คุณตา วาย เอ็น สิบเอ็ด ซูเปอร์นะ kobelco อ่ะ นี่ครับเดี๋ยวจะตั้งลำกันตรงนี้ ตั้งลำตรงนี้แล้วก็ จะ เอ่อโอ้ เลนพี่น้อง จะดึง จะยก kobelco ครับ จากบ่อ อ๋อ เสร็จภาระแล้วไปขุดข้างหน้าต่อครับ ดูคาโต้ สี่สิบห้าตัน จะยกไหวไหม ยกยี่สิบเอ็ดตัน อัน ไปเก็บแผ่นเหล็กเด้อนะ เดี๋ยวจะขูดให้ทางครับ คาโตจะเริ่มปฏิบัติการนะพี่น้อง กู้ รถขุด โอ้ อ่ะ ดูความแรงของเขา ขับเคลื่อนล้อหลังครับ เอาแผ่นเหล็กเก็บเด้อ เริ่มปฏิ ปฏิบัติการครับ ทีมงาน ปลาไหลซิ่งเอ้ยเพิ่นเขียนไว้พี่น้อง คาโต้ก็ต้องยกให้เขาแล้วครับเรื่องเครน อ่ายืดออกมา นี่ครับจะกู้ ยี่สิบเอ็ดตัน นะครับ
เพชรยาง มือหมอไหม
ค่อนข้างจะ ไม่ละ ตั้งแล้วครับพี่น้องตั้งแล้ว รองครับรองด้วยแผ่นอลูมินอลูมิเนียม อ่ะจะมีทีมงานเริ่มจะเกาะแล้ว เดี๋ยวซานี่จะ ลงไป ลงไป มายืนช่วยครับยืนช่วยโอ้ วุ่นวายครับวุ่นวาย เริ่มปฏิบัติการนะครับ จะกู้ คาโต้สี่ห้าศูนย์นะครับ จะกู้ อ่า เจ้า โอเวครับ โอ้คนขับเครนก็มาคนเดียวครับวันนี้ อะ อ๋อไปถอดเอารถแบตรถอะ สาม เค เค เอ็ก บี เอาเครื่องนี้ อ่าทำแล้วพี่น้องทำแล้ว โอ้เบิกสลิงมาใหม่เลย โอ้ นี่ครับ ปฏิบัติการกู้ รถขุด ก็ถือว่าดินตรงนี้ยังแข็งไหมน้องยังแข็งอยู่ เครนสามารถ รับน้ำหนักได้ โอ้ดูกระบอกครับกระบอกไฮดรอลิกใหญ่มาก คาโต้ อ่ะ โอ้ มาเจอคนดังด้วยครับนี่ มาเจอคนดังครับนี่ โอ้ ดูคนขับนะครับ โอ้ขับเครนถือว่า ถือว่าหายากนะ ต้องเก่งครับต้องเก่ง ตัวนี้ก็ทีมงานธนาสิทธิ์เครน นะครับ ท่านใดที่ต้องการใช้บริการแถวบุรีรัมย์นะครับสุรินทร์ ก็เรียกใช้ได้ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ นะครับ เอา แผ่นเหล็กครับ เอาแผ่นเหล็กมารอง มารองฐานครับ
เป็นเหล็กอย่างหนาไหมพี่ แจ๋วเลย
โอ้ยสลิงสิขาดเลย <laughs> ฮะก็ขาดบ่
มีงูใหญ่หลายคน
เออ
นี่ มันอยู่บ้านอะไรเหมือนกัน
ฮะ
บ้านไพศาลไงบ้านไพศาล บ้านไพศาลรู้จักไหมพี่บ้านไพศาล ยังเอา
ต้องลองครับ
เร็ว ต่อมาต่อมา หน้าบอกกูที่ด้วยลังหนึ่ง โอ้ตายแล้วแบตเตอรี่เหลือสิบเปอร์เซ็นต์ครับพี่น้อง
ว่าจะกู้ครับ
นี่ครับผมต้องลาทุกท่านเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ พลาดช็อตเด็ดเลยครับไม่ได้ดูกันเลย เอาไม่เป็นไรครับ ยังไงก็ ค่อยเข้าไปดูที่
เดี๋ยวดูครับ
ช่องยูทูบรถดำของยารัตแล้วกันนะครับ
นะ
ทุกท่านว่าไลฟ์ส
อันนี้ได้ขนาดจึงร้อยเนาะ
เดี๋ยวจะเอาแผ่นเหล็กรองครับ เอา เสือดำมาด้วย เดี๋ยวจะวาง นี่เพื่อช่วยรับน้ำหนักนะครับ ตัวนี้เป็นตอนสองนะพี่น้อง มีตอนหนึ่งตอนสอง ตอนสาม
อันนี้ราคาเท่าไหร่กระดอน
โอ้มันไม่เป็นล้านนี่ได้ไหมนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่รู้ตัวแน่
มันต้องเสมอไหมลูกพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวมันวิ่งหากันเนี่ย
อ๋อนี่
เป็นตาเหลือก
อ๋อ โอ้ถือว่าเก่งนะครับลูกพี่เขา มาคนเดียวด้วย นี่ครับยก ตัวลอยเลย
นี่แบกได้ให้ครับ
ฮะ
แบกได้ให้
<laughs> โอ้ ไอ้ลูกตุ้มนี่บอ จักโลแล้วนี่ โอ้พี่น้องสิบห้านาทีแล้ว ไม่ไหวละ สิบห้านาทีเดี๋ยวจบ รอสักครู่เดี๋ยวชมคลิปสามต่อไปครับ
หลายคลิปแท้
นี่ครับ ดูการกู้ หรือว่า กู้รถขุด ออกจาก อ่างเก็บน้ำครับ อ่ะ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ
เล็กครับ